แล้วเดี๋ยววันนี้เราจะมา test drive คันนี้กันดูซิว่าสมรรถนะเขาจะเป็นยังไง นี่ปังไม่ได้เหยียบเบรก
เฮ้ย อุ้ยอันนี้ดีอันนี้ประทับใจ ถ้าเปิดระบบเนี้ยคือปลอดภัยรถไม่ไหลในขณะที่ลงเนิน
มีซันรูฟมาให้ด้วยอ่ะ อันนี้ก็คือได้4ทิศทางเลยสำหรับ Welcome Seat นะคะ ให้ดูมุมจากข้างหน้าว่าเบาะหลังพับแล้วมันกว้างมากเหมือนกันนะ
การเข้าโค้งอะไรก็ทำได้แบบไปค่ะทุกคน test drive กัน
สวัสดีค่ะปังค่ะ
สวัสดีค่ะ อายค่ะ
วันนี้เราจะมา test drive NETA X กันนะคะทุกคน รุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่นที่กำลังจะเปิดตัวเร็วๆนี้ของ Neta แล้วก็
ใช่ กำลังจะเปิดราคาในเดือนกรกฎานี้
ใช่เขาบอกว่ากลางเดือนกรกฎาคมรอลุ้นกันว่าจะเท่าไหร่
อืม
แล้วก็คันนี้ยังเป็น pre-production อยู่
อืม
แต่ใกล้เคียงคันขายจริงมากๆแล้ว แล้วเดี๋ยววันนี้เราจะมา test drive คันนี้กันดูซิว่าสมรรถนะเขาจะเป็นยังไง แล้วก็เดี๋ยวเราอาจจะแบบว่าไม่ได้พูดทั้งหมด
อืม
อาจจะเน้นเรื่องของความปลอดภัยช่วงล่างพวงมาลัยอะไรอย่างนี้เนาะ แล้วถ้ามีคันจริงเมื่อไหร่เดี๋ยวเราเอามาขับใช้จริง
ใช่
แล้วก็รีวิวแบบละเอียดแน่นอน
ไปค่ะทุกคน test drive กัน
แอบส่องมาหลายทีทั้งมอเตอร์โชว์มอเตอร์เอ็กซ์โปนะคะ รอบนี้จะได้ลองขับแล้ว
แล้วเราก็เลือกภายในสีส้มเหมือนเดิม <laughs> ไม่ว่าจะคันไหนมีสีส้มส้มน้ำตาลน้ำตาลปุ๊บเราเข้าคันนั้นเลย
<laughs> เพราะเราชอบมาก ใช่ แต่เอาจริงๆ เมื่อกี้ตอนที่ขับมาตรงสนามตรงเนี้ยเราได้ลองทดสอบอะไรต่างๆ
อืม
ไปนิดนึงแล้วก่อนที่จะให้ทุกคนดูเนาะคือจริงๆทุกคนมันแบบอย่างแรกเลยที่รู้สึกประทับใจคือพวงมาลัยควบคุมได้ง่ายแล้วก็ดีมากรู้สึกว่าเป็นรถใหญ่ที่ไม่เวียนหัวสำหรับคนขับ
ใช่ เซอร์ไพรส์ อืม เดี๋ยวจะ test ให้ดูอีกทีนึงแต่ว่ารู้สึกที่เมื่อกี้พี่ปังขับมาไม่ได้รู้สึกตัวโยนขนาดแบบ อย่างงั้นไม่ใช่แต่ว่ามีความแบบอ๋อ
ใช่ นี่ว่าเบาะดีเพราะว่าเบาะสองข้างคือตรงเนี้ยมันแนบ
ก็ได้อยู่ มันรับ
แล้วพอเวลาเราเอียงมันแบบมันไม่ไปไกลอะนึกออกปะ
หรือจริงๆเขาอาจจะโยนนิดนึงแต่ว่าเบาะช่วยไว้ไงกึกกึกอ้าวไม่ได้หลุดจากตรงนี้นี่
ใช่ ใช่ มาเดี๋ยวเรา test เสร็จเราจะพามาดูภายนอกภายในกันคร่าวๆเนาะเพราะจริงๆคือคันนี้ยังไม่ได้มีสเปคมาให้เราดูอะไรมากมายอ่ะเดี๋ยวเราไปลอง test drive กันนะคะแล้วก็ค่อยมาดูภายนอกภายในกันอีกทีหนึ่ง
อืม
ซึ่งโหมดการขับขี่ของคันนี้นะคะเขาก็จะมีทั้งหมด3โหมดก็คือ Eco Normal Sport แล้วก็สามารถตั้งเป็น One Pedal ได้นี่แล้วก็กดตกลง อันนี้ One Pedal อ่ะเดี๋ยวเราลองใช้เป็นโหมดแรกเลยดีกว่าเนาะว่าเป็นยังไง เดี๋ยวปังลองยกเท้านะ นี่อันนี้ไม่ได้เหยียบเบรก ดูซิว่าเขาจะหน่วงจนหยุดนิ่งไหม แล้วไม่ได้เหยียบคันเร่งเพิ่มด้วย ก็ค่อนข้างหน่วงเยอะ ตอนนี้ก็คือลดลงเรื่อยๆเลยนะคะทุกคน เราอยู่ที่ด่านแล้ว เดี๋ยวเราไป test กันดีกว่า เมื่อกี้เราลอง test One Pedal ไปแล้ว ยกเท้าขึ้นมาเขาไม่ได้หยุดนิ่งทันทีนะ แต่ก็ลดความเร็วมาให้จนเกือบจะหยุดนิ่งเลยเหมือนกัน ตอนนี้ขับอยู่ในโหมดสบาย จะได้รู้ว่าถ้าช่วงล่างแบบสบายจะเป็นยังไงเนาะ ไปเลยด่านแรกนะคะ จะเป็นแบบ lane change ดูการควบคุมพวงมาลัยแล้วก็ช่วงล่าง โดยรวม feeling แรกคือนิ่มๆมาเลยอะ
ใช่นิ่มๆนุ่มๆนั่งสบายเหมาะกับรถครอบครัว
เดี๋ยวเรามาดู lane change นะคะ ว่าน้องจะทำได้ดีหรือเปล่า คือเห็นพวงมาลัยปังก็น่า
อืม
กระเป๋าร่วงไปแล้วหนึ่งนะคะ นี่
เออ
คือเขาวางไม่ได้ใกล้กันมาก แต่ว่าจังหวะที่เราแบบเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอันเนี้ยมันจะเหมือนกับเวลาที่เราเร่งแซง
ใช่ รู้สึกว่าพวงมาลัยอะควบคุมได้ดีแบบคุมง่าย
ใช่ ใช่
แม่นเรียกว่าแม่น
ใช่สมมติว่าเราขับแล้วเราแบบออกนอกเลนนิดนึงเงี้ย เนี่ยเห็นปะเขาจะดึงแต่พี่อะรู้สึกว่าเขาดึงแบบนุ่มนวลไม่ได้ดึงกระชากคือบางคันอะกระชากจนเราต้องปิดเพราะเรารู้สึกว่ามันไม่ปลอดภัยใช่ไหม
อืม ใช่บางคันรู้สึกน่ากลัวการเข้าโค้งอะไรก็ทำได้แบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ
smooth smooth นี่
smooth เออ smooth มาก
อันนี้คือทดสอบการเข้าโค้งแบบโค้งยาวๆเหมือนเวลาเราขึ้นทางด่วนอะไรอย่างงี้
ๆอืม ใช่
ความเร็วตอนนี้อยู่ที่ประมาณ70นะคะ ถือว่าทำได้ดีเกาะถนนดีนิ่ง
ตัวไม่โยนมากนะเอาจริงเวลาเข้าโค้งอะไรเงี้ยไม่ได้ถึงกับตัวเบี้ยวขนาดนั้น
ใช่ ใช่ แล้วก็ต่อไปเดี๋ยวจะให้ทดสอบเสียง เดี๋ยวเราเงียบนะคะทุกคน
อืม อืม
นี่ อันนี้ความเร็วอยู่ที่ 70 กว่าๆถึง 80 นะคะ ถือว่าเสียงเข้าไม่มาก ถ้าผ่านเนินสะดุดอะไรอย่างงี้
ใช่คือได้ยินเสียงท้องถนนแหละแต่ว่าตัวไม่ได้สั่นขนาด อย่างเงี้ย
เออถือว่าทำโชคมาดีนะเมื่อกี้ที่ผ่านแบบไอทางลูกรังลูกรังอ่ะคือไม่มีการสั่นเลยคือนิ่ง
เออใช่ ใช่ แต่เสียงอะเสียงมาแล้วว่าแบบข้างล่างอะสั่นแต่ว่าข้างบนอะไม่ได้รู้สึกแบบกึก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 
ใช่ อ่ะเดี๋ยวเราลอง lane change แบบใกล้ๆ
ฟึบฟึบเลยนะ
คันใหญ่แบบนี้
อืม
เออ เป็นไง
ก็เอาสิ
อันนี้คือเป็นรูที่เกือบพอดีรถเลยนะ แต่ว่าพี่ว่าคันนี้ขับง่ายด้วยความที่กระจังหน้าเขาไม่ได้ยกขึ้นมาจนเราแบบ
อืมอืมอืม
รู้สึกว่าหุ้ยรถฉันคันใหญ่มากจะขับได้ไหมคือกระจังหน้ามีความแอบลาดลงนิดนึงพอเวลาขับก็เลยรู้สึกว่ารถมัน
อ่า ไม่ได้สูงมากให้เราได้เห็นท้องถนนอยู่
ใช่ เดี๋ยวเราไปพาดูภายนอกภายในกันไหมหรือว่าอยากลองอีกรอบนึงเอาแบบโหมดจะเอาสปอร์ตหรือเอา eco
เอาลองสปอร์ตไหมจะยังไม่เคยลองสปอร์ตเลย
ได้ ได้
เดี๋ยวไอเปลี่ยนเป็นสปอร์ตแล้วนะ
ใช่
สามารถเปลี่ยนได้เลยในขนาดการขับขี่นะคะ
ใช่
อันนี้แบบ slalom
นี่อันนี้ต้องความเร็วต่ำลงนิดนึง ปึ๊บไปค่ะ อันนี้เหยียบตื้นกว่า
พวงมาลัยเจ๊บิดน้อยกว่าเดิมปะ
ใช่ใช่
นิดนึงสปอร์ตอะคมขึ้น
รู้สึก ใช่ รู้สึกพวงมาลัยกระชับขึ้น นี่ แต่ว่าถ้าเราเปิดไฟเลี้ยวอะแล้วเราจะเปลี่ยนเลนอะพวงมาลัยจะไม่ดึงลองความเร็วสูงๆที่โค้งนี้หน่อย
อือฮึ อืม
เน่เน่ เฮ้ยเข้าโค้งแบบเกาะถนนดี อันนี้ถนนแอบเอียงเอียงนิดนึงด้วยนะ เป็นไง
หลับเรียกว่าหลับเรียกว่าคนข้างหน้าได้หลับแน่นอน
<laughs> หลับสบาย อ่ะเดี๋ยวเรามา test เสียงกันอีกทีนึงนะคะ อันนี้เดี๋ยวจะขับเร็วขึ้นแล้วกัน
โอเค
จะได้รู้ว่าเสียงประมาณไหน เขาบอก 40 นะจริงๆแล้วอ่ะ อันนี้ 90 เป็นไง
อืมคือ
ดังขึ้นนิดหน่อยแต่ว่าก็ยังไม่สั่นเหมือนเดิม
ใช่ตัวเรายังห้องโดยสารยังรู้สึกนิ่งอยู่
ใช่ แล้วแอร์เย็นฉ่ำมากเลยตอนนี้มือเย็นแหละอ่ะ ชึบ คือทุกคนถ้าทุกคนเห็นปังบิดอะน่าจะรู้ว่าพวงมาลัยมันดี อ่ะเดี๋ยวเราต้องย้ายด่านแล้วนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราจะลอง test ในโหมดของการทดสอบการลื่นไถลนะคะ ทุกคนก็คือเดี๋ยวเราจะขึ้นไปบนเนินที่สูงมากๆ แล้วก็ข้างหนึ่งเป็นพื้นแห้ง อีกข้างหนึ่งเป็นพื้นเปียก แล้วล้อทั้งสองข้างเนี่ยมันต้องมีความลื่นแล้วใช่ปะ
อืม
เขาจะให้เราเบรกตรงนั้นเลย แล้วปล่อยให้รถอะโฮตัวเองคือหลังจากที่รถหยุดนิ่งแล้วอะให้เราเติมคันเร่งแล้วก็ขึ้นไปต่อข้างบนได้เลย
อืม
พอขึ้นไปบนเนินปุ๊บเดี๋ยวเราจะขับลงแบบลงนิดเดียว แล้วก็เหยียบให้รถหยุดเหมือนเดิม
ใช่
แล้วเปลี่ยนเป็นเกียร์ R เพื่อถอยขึ้นจากเนิน อันนี้แหละที่เป็นโหมดที่ปกติคนเราไม่ค่อยทำแต่
อืม ใช่
สมมติในกรณีฉุกเฉินเราแบบว่าลงเนินไปแล้วข้างหน้ามันเป็นทางที่ไปต่อไม่ได้เราต้องถอยหลัง
อืม
เราอาจจะกลัวว่ารถเราจะไหลไปข้างหน้าหรือเปล่า อันนี้ก็จะได้ทดสอบว่าคันนี้เขามีระบบแบบนี้เข้ามาช่วยเหลือการขับขี่เราได้มากน้อยแค่ไหนอ่ะเดี๋ยวเราไปลองกันดีกว่า ตื่นเต้นปะ
ตื่นเต้นตื่น
นิดหน่อย
ขึ้นอ่ะไม่กลัวกลัวตอนถอยหลังกลับในเนินสูงอ่ะ
เออ ตาเราแล้วค่ะทุกคน
ระบบจะควบคุมความเร็วลงทางลาดชันให้นะครับ โดยที่ผู้ขับขี่ไม่ต้องเหยียบเบรกนะครับ เชิญครับ
อื
ขึ้นไปปึ๊
ม
บ ตรงนี้แหละแล้วก็เบรกชื่อ
นี่ น้ำลื่นๆเลย
เบรกแล้วหยุดนิ่งครับ
อ้าว ฉันจะปล่อยเท้าจากเบรกแล้วนะ
ถอนเท้าจากเบรกสลับไปที่แป้นคันเร่งได้เลยครับ
นี่
นี่
อ่ะ ไปค่ะ อุ๊ย ไม่มีการไหลหลังนิดนึง ไม่มีเลยนะ
อืม
อ่ะ ทีนี้แหละ ด่านที่น้องอายเป็นกังวล
ใช่เพราะว่าไม่เคยใส่เกียร์ถอยหลังขนาดอยู่บนเนินไง
โอ้ชันเหมือนกันนะเนี่ย
อู้ชันมาก
รถครับ
อ่ะ หยุดหยุดหยุดปึ๊บ
กึ๊บ
ใส่เกียร์ถอยครับ
เฮ้ย
เข้าเกียร์ R อันนี้ปังเหยียบเบรกอยู่นะ
ปล่อยเบรกครับ
ปึ๊บ
เร่งสุดเลยนะครับ
นี่อันนี้คือยังไม่เร่ง รถไม่ไหล
คือปล่อยเบรกแล้วฟืบเร่งสุด
แต่ว่าต้องเร่งสุด
เร่งเลย
อ๋อ
หุยอันนี้ถ้าเป็นรถยนต์นี่ว่ายาก เอ้ย เมื่อกี้
เฮ้ย
รถครับ
คือเหยียบมิดนะคะ อยู่ในโหมดสปอร์ต
อืม
เบรกครับ
โอเค
แต่ต้องบอกว่าทางมันชันมากทุกคน
ใส่เกียร์เดินหน้าครับ
ชันแบบชันอะ
ชันแบบอย่างนี้เลยแล้วคือ
เหมือนอยู่บนภูเขา
เหมือนหน้าเราทิ่มอยู่แล้วเราต้องถอยหลังขึ้นน่ะ
อืม
ถือว่าอัตราเร่งเขาทำได้ดีนะคะ
เดินหน้าเลยครับ ไม่ต้องเหยียบเบรกนะครับ Hill Descent Control จะทำงานนะครับ ควบคุมความเร็วลงทางลาดชันให้นะครับ
นี่ปังไม่ได้เหยียบเบรกหุยอันนี้ดี
เฮ้ย เอออันนี้ประทับใจ
อันนี้คือปังอะลงจากทางที่ชันมากใช่ปะจังหวะแรกรถอาจจะไหลแรงนิดนึง
อืม
แต่พอเรายกเท้าปุ๊บพี่เขาบอกไม่ต้องเหยียบเบรกไม่ต้องเหยียบคันเร่ง
เออ
ไม่เหยียบอะไรเลยนะคะทุกคน แต่รถมีการหน่วงให้เอง แล้วไหลลงคือไม่ได้หน่วงจนหยุดนิ่ง
ใช่
แล้วก็ไม่ได้ไหลแรงคือเป็นไหลที่แบบปลอดภัยอะ
อืม เมื่อกี้ไอดูความเร็วอยู่ที่18แล้วก็18ครั้งแล้วก็ค่อยๆลงมาแบบ smooth อ่ะ
เออ smooth มาก อันนี้ประทับใจมาก
เออ รู้สึกว่าเฮ้ย ปลอดภัยรถไม่ไหลอ่ะแบบถ้าเปิดระบบเนี้ยคือปลอดภัยรถไม่ไหลในขณะที่ลงเนิน
รอบเดียวจบ รอบเดียวผ่าน อันนี้เราก็ test drive เสร็จแล้วนะคะทุกคน น่าจะเห็นว่าแบบเราค่อนข้างที่จะประทับใจเนี่ยช่วงล่าง
บอกเลยว่ามีหน้าตาเราที่รู้สึกว่าเฮ้ยว้าวอ่ะแบบเฮ้ยตกใจเซอร์ไพรส์อะไรอย่างเงี้ย
แบบไม่ได้ acting จังหวะที่ถอยหลังขึ้นจากเนินนะปังเหยียบมิดแต่ปังก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันระบบมันช่วยได้จริง
ใช่
ที่อึ้งสุดคือที่อึ้งสุด
ที่อึ้งสุด
คือตอนลง
ใช่ที่เขาควบคุมเขาเรียกอะไรความเร็วให้เป็นแบบระยะแบบเท่าๆกันไม่
เดี๋ยวหมดเวลาพาไปดูข้างนอกข้างในกันดีกว่าอ่ะไอพาดูข้างนอก
นี่ค่ะทุกคนโลโก้ Neta ตัวใหญ่ ๆ แบบนี้เลย ตรงนี้เป็นกล้องหน้านะคะ ด้านล่างจะมีแบบช่องระบายอากาศนิดนึง มีเสียงแอร์หน่อย
นี่ไฟค่อนข้างที่จะแบบ
ๆเรียวยาวนะ มีความแบบ
ดูเท่ ดูแบบเก๋เท่ระเบิด
ล้อจะขนาด 18 นิ้วนะคะ แม็กก็จะประมาณนี้ส่วนตัวไอชอบนะ มีความเท่
อ่ะให้เทียบกับตัว I ลองยืนตรงกลางหน่อยนี่ถ้าเทียบกับตัว I สูง 165 ความใหญ่ของรถก็จะประมาณนี้
ใหญ่อยู่นะ
เป็นทรงแบบ crossover SUV นะคะ
ใช่ กระจกข้างนะคะ two-tone เป็นขาวกับดำอย่างนี้ทุกคน
ใช่ เวลาปิดรถล็อกรถเปิดรถอะไรเงี้ยเขาก็มีพับให้แล้วก็ปรับเป็นแบบปรับกระจกไฟฟ้านะคะ มีกล้องมองข้างมาให้
ประตูไม่ได้เรียบกับตัวรถนะคะ เป็นแบบเปิดปิดอย่างนี้
ใช่ ก็คืออันนี้เป็นมือจับประตูปกติ แต่ว่าตรงเนี้ยสามารถแบบกดล็อกอะไรเงี้ยได้
ใช่ ส่วนตัวเท่นะ รู้สึกชอบ ชอบตั้งแต่งานมอเตอร์โชว์แล้ว
ใช่
มาดูที่ด้านหลังสีเขาจะเป็นขาวตัดดำนะ ไม่ได้ขาวล้วนขนาดนั้น
ใช่ อย่างรวดเร็ว
ไฟท้ายนะคะ พาดยาวไปกับตัวรถประตูเป็นไงคะ ที่เปิดอยู่ตรงนี้นะคะทุกคนปึ๊บเปิดปิดไฟฟ้า มีที่ปัดน้ำฝนหลังให้ด้านหลังกว้างอยู่นะ แล้วก็ลึกด้วยข้างในตรงนี้ ใส่ที่ชาร์จอะไรได้ ตรงนี้มีไฟให้ด้วยนะคะทุกคน ถ้าใครแบบมาเก็บของตอนคืนหรืออยู่ในห้างมืดๆก็สามารถเก็บของได้
ใช่ จริง ๆ เบาะสามารถพับได้นะคะนี่อ่ะลองสักนิดหน่อย เรามีเวลาน้อยมากเลยทุกคน
ใช่ต้องดันไปอย่างนี้นะคะ แล้วก็ผลักไปเลย
แป๊บนึงนะปึ๊บอ่ะพับอีกอัน
ฮึบนี่
ความกว้างคือค่อนข้างที่จะมากเลยแหละอ่ะไหนอ่ะลองเข้าไปนอนแป๊บนึง คือเบาะจะไม่ได้เรียบสนิท เบาะจะไม่ได้เรียบสนิทนะคะ ทุกคน จะมีแบบเนินๆขึ้นมาหน่อย
ถ้านอนในรถก็ได้อยู่นะ
อ่ะเทียบกับความยาวตัวไอ
อ๋อ
อาจจะขาเลยมานิดนึง แต่ว่าถ้าเราปูที่นอนไปถึงเบาะนู้นก็จะได้อยู่
ใช่
อ่ะปิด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 ก็ไฟฟ้า ระบบไวมากเฮ้ยดีไซน์คือสวยเลยแหละ เทียบกับตัวไอด้านหลังก็ใหญ่อยู่นะ อ่ะไปดูที่ชาร์จกัน
ชาร์จจะอยู่ขวาหน้านะคะทุกคนเป็นแบบ CCS Type 2 แล้ว
เป็น CCS นี่ข้างในจะเห็นว่าที่เราบอก Welcome Seat เห็นไหม เลื่อนลงให้ด้วยแล้วสมมติพี่ขึ้น ไปเจอกันข้างในค่ะ นี่อันนี้เลื่อนเข้าก่อนนะ แล้วก็เลื่อนขึ้นให้ด้วยอันนี้ก็คือได้สี่ทิศทางเลยสำหรับ Welcome Seat นะคะ มาดูคอนโซลกันสำหรับคอนโซลนะคะ ดีไซน์ก็ค่อนข้างที่จะแบบเรียบแอบหรูนิดหน่อย เพราะว่ามีขอบทองตามแอร์อะไรอย่างนี้ ตรงนี้ปรับ manual ชอบมาก แต่ว่าพวกอุณหภูมิหรือว่าความแรงลมอะไรเงี้ยก็คือมาปรับที่หน้าจอ นี่อันนี้เป็นความแรงลมนะคะ แล้วก็ปรับทุกอย่างที่หน้าจอได้หมดเลย นี่สามารถเลือกได้ว่าจะเอาแอร์แบบไหน นะคะ แล้วก็ดีไซน์ทุกอย่างอะทำออกมาค่อนข้างดีเลยแหละ คือจริงๆอะต้องไปลองใช้คันนี้แบบเต็มๆนะ ถึงจะรู้ว่าเป็นยังไง แต่ว่าอันนี้ให้ดูคร่าวๆ เดี๋ยวลองดูกล้องของเขาก็หน่อยไหม มุมมองพาโนรามานี่ ความชัดของกล้องจะประมาณนี้นะคะทุกคน อันนี้เป็นแบบ 2D มีมุมบนให้ มีมุมด้านหน้าอะ อันนี้เป็นแบบรูป3มิติ เฮ้ยมีมุมล้อด้วย สมมติว่าเราต้องเลี้ยวเข้าซอยแคบๆ ดูซิ ฉันจะขูดฟุตบาทหรือเปล่าอะไรเงี้ย สามารถดูได้ อุ้ยอันนี้ค่อนข้างดีเลย อันเนี้ยไอยืนอยู่ประตูฝั่งซ้าย กระจกเปิดอยู่ เอ้ย ประตูเปิดอยู่ อันนี้ก็จะเปิดให้ สามารถเปิดฝาท้ายได้นี่เขาบอกว่าให้ double click เพื่อเปิดนะคะ ชอบที่มีเมนูภาษาไทย และอันนี้คือเปิดซันรูฟค่ะทุกคน อ๋อ อันนี้คือเป็นแบบแง้ม สมมติว่าเราอยากนอนเฉยๆ แล้วปิดแอร์ในรถ แล้วก็แง้มให้กระจกเปิดได้ แต่ทีนี้ถ้าเราอยากเปิดซันรูฟไปเลยนะคะ สามารถกดตรงนี้ได้ นี่ มีซันรูฟมาให้ด้วยอ่ะ ปึ๊บ อ่ะ ถ้าจะปิด ก็คือกดอีกข้างหนึ่ง ฝั่งซ้ายเป็นปิด ฝั่งขวาเป็นเปิด แล้วถ้ารู้สึกว่าร้อนอยากจะปิดม่านบังแดดนะคะ กดข้างนี้ อันนี้คือปิดเหมือนกัน
กดคำว่าร่มเงานะคะ
ก็คือซ้ายปิดขวาเปิดนั่นเอง ทั้งกระจกและม่าน ม่านเขาจะเป็นแบบว่าไม่ได้ทึบสนิทแต่ทึบอยู่ ให้ดูมุมจากข้างหน้าว่าเบาะหลังพับแล้วมันกว้างมากเหมือนกันนะ ทุกคนคือมองจากเราอะค่อนข้างแบบเหลือพื้นที่เยอะเลยแหละ ตรงนี้ก็มี wireless charger มาให้ นี่ชาร์จแล้วไวนะ วางปุ๊บชาร์จปั๊บ มีช่องวางแก้วมาให้2ใบ แต่ช่องวางแก้วอันเนี้ยเมื่อกี้ลองวางกระติกอ่ะเดี๋ยวเอากระติกมา เมื่อกี้ลองวางกระติกแบบไซส์ประมาณนี้แหละ มันไม่ลงนะคะทุกคน เพราะว่าเขาไม่ได้มีไซส์ใหญ่แล้วแบบมีตรงหนีบๆ ตรงนี้จะเป็นแบบแข็งๆเลย ไม่ได้เอาเข้าออกได้ ก็จะเป็นแบบแก้วเย็น แก้วพลาสติก แก้วร้อนอะไรแบบนี้ได้นะ
ส่วนด้านข้างตรงนี้นะคะ ถ้าวางได้ก็คือแบบอาจจะนอนๆลงไปอย่างนี้เลย
ตรงนี้มีช่องใส่ของมาให้ใหญ่ประมาณนึง เป็นแบบไซส์ปกติเนาะ มาตรฐาน มีแอร์ตรงนี้มาให้ แล้วก็หมดแล้ว คอนโซลก็คือเรียบๆ มีจอกลาง 15.6 นิ้ว จอฝั่งคนขับนะคะ ประมาณนี้ เกียร์อยู่ฝั่งขวา ส่วนพวงมาลัยเป็นแบบจอยสติ๊ก คือสามารถเลื่อนขึ้นเลื่อนลงอย่างนี้ได้ทั้งสองข้างนะคะ เอาไว้ปรับกระจก ก็ตรงนี้ เปิดได้ไหม เปิดได้ไหม ไม่มีนะคะทุกคน ตรงนี้ไม่สามารถเปิดได้ เป็นแค่ที่วางมือ อ้าว
ลองก่อน
ค่อนข้างกว้างอยู่นะทุกคน อยู่ข้างล่างเป็นแผ่นยาง นี่ แล้วก็สามารถปิดอย่างนี้ได้ มองเผินๆก็จะแบบเรียบๆ ดีไซน์ธรรมดาแบบว่าไม่หวือหวา แต่หรูหราดูดี หนังก็จะเป็นแบบบุมาทั้งคันเลยนะคะ วัสดุโอเคนะ ด้านล่างมีช่องใส่ของมาให้นี่ แล้วก็มีช่องเสียบ USB Type C 60 วัตต์ เอ้ย อันนี้ดีตรงที่บอกมาให้ด้วย แล้วก็มี Type A มาเป็นแบบ USB 1 นะคะ แล้วก็อันนี้กระจกมีไฟมาให้ ไหนดูข้างนี้สิ จึ้ง มีเหมือนกัน แล้วเป็นไฟขาวด้วย เดี๋ยวพาไปลองให้ไอลองนั่งหลังดีกว่าว่าเหลือพื้นที่ขามากน้อยแค่ไหน
มาที่ด้านหลังนะคะ ทุกคนเห็นได้เลยว่า legroom เหลือแบบเหลือเฟือแทบจะนั่งขัดสมาธิได้ ส่วน headroom นะคะ เหลือประมาณ 2 กำปั้นนิดๆสรุปตรงนี้จะไม่ได้มาถึงหัวคนนั่งด้านหลังนะ ถ้าแบบแดดร้อนๆก็อาจจะไม่ร้อนมาก เพราะว่าตรงนี้จะเป็นแบบทึบๆ แต่ว่าเรายังเห็นวิวอะไรได้ชัดเจนมากๆ
อือหือ
ไฟตรงนี้จะเป็นแบบ soft touch นะคะ แล้วก็แผงประตูตรงนี้สวยมากชอบอ่ะตรงกลางนะคะ มีที่พักแขนให้วางแก้วน้ำได้2ใบ แล้วก็กดตรงนี้ยกขึ้นมาเป็นแบบที่วางของได้อีกกระดุมกระดาษปากกาได้
วัสดุดีมากอะ
ใช่ อ่ะ ฟึบ ใดๆคือชอบเบาะสีส้ม แล้วก็ตรงคอนโซลกลางนะคะ มี Type C 1 Type A 1 แล้วก็มีแอร์หลังให้ด้วย ตรงนี้วางโทรศัพท์วางของได้ สมมติเราชาร์จแบตก็สามารถเอาโทรศัพท์วางไว้ตรงนี้ได้
ใช่ แต่ว่าอันนี้ก็คือแอร์ก็จะอิงจากข้างหน้าเนาะมีลมให้แต่ว่าปรับอุณหภูมิเองไม่ได้
ใช่ ด้านหลังมีที่ใส่เอกสารให้อีกนิดหน่อย โดยรวมถือว่าโอเคเลยนะ นั่งสบาย ตรงนี้ดูดิทุกคนเบาะยาวมากเลยนะ ถึงเข่าและ ถือว่านั่งสบายแล้วก็เอนกำลังดี มีที่พักหัวให้นะคะ ตรงนี้ปรับได้ด้วย นี่ แล้วก็กดตรงนี้ โดยรวมถือว่าโอเคมากๆเลยนะทุกคน อันนี้จะเป็นปุ่มปรับกระจกนะคะ ดันขึ้นดันลงอย่างนี้ เฮ้ย กระจกเปิดสุดด้วย อันนี้โอเคอยู่นะ ก็ต้องมาดูราคาแล้วแหละว่าจะประมาณเท่าไหร่
โดยรวมก็ประมาณนี้ก่อนแล้วถ้าเราได้ขับแบบจริงๆจังๆออกถนนเอาไปใช้แล้วก็เป็นสเปคที่ขายจริงแล้วเราจะมารีวิวอีกรอบหนึ่งแน่
ใช่ แต่วันนี้บอกเลยว่าเราสองคนประทับใจคันนี้
ๆใช่คือรอลุ้นเปิดราคาอย่างเดียวนี่ว่าถ้าไม่เกินล้านก็ยังน่าสนใจอยู่ดีนะเพราะว่า
เพราะว่าออปชันที่ให้มาจัดเต็ม
ใช่คือดีไซน์สวยออปชั่นดีแล้วก็ระบบความปลอดภัยที่ให้มาคือเต็มมากๆเลยอะ
เหนือความคาดหมายละกัน
ใช่พี่ขับแล้วก็เป็นอีกคันหนึ่งที่พี่ชอบแบบถ้าใครขับ Neta V แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นรถที่แบบรถเล็กขับแล้วมันไม่แรงหรืออะไรเงี้ยลองคันนี้คือมันเป็นแบบคนละบุคลิกคนละสไตล์อย่างคันนี้ก็จะเป็นสีขาวนะคะทุกคนแอบให้ดูสีดำนิดนึงฝั่งนู้นจะเป็นสีดำนี่แล้วก็เป็นสีที่เอาใจทุกคนได้เพราะว่า
อีกระดับ ใช่ จะหญิงจะชายขับได้หมด
คือคนไทยสีขาวสีดำเป็นเบสิกที่มีทุกบ้าน
โอเค
ซื้อง่ายขายคล่องนะคะ
ค่ะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ไปแล้วค่ะทุกคน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe พวกเราด้วยนะคะ
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วก็ถ้าเขาเปิดราคาเดี๋ยวเรารีบมาอัปเดตค่ะบ๊ายบาย